1. การเข้าประจำที่นั่งในห้องพิธี 2. การแสดงความเคารพประธานในพิธีซึ่งจะแบ่งเป็น การแสดงความเคารพเมื่อประธานเข้าสู่ห้องพิธี และเมื่อประธานออกจากห้องพิธี 3. การเดินและการเข้ารับปริญญา การตั้งแถวรอขึ้นเวที และเดินบนเวที การทำความเคารพและเข้ารับปริญญาบัตร การเดินกลับที่นั่งหลังรับปริญญาบัตร 4. การกล่าวคำปฏิญญา 5. การย้ายพู่หมวก ข้อที่ 1 การเข้าประจำที่นั่งในห้องพิธี บัณฑิตจะเดินแถวเรียงหนึ่งจากห้องรายงานตัวมายังหอประชุมซึ่งเป็นห้องพิธี จากนั้นจะเดินเข้าไปประจำที่นั่งตามลำดับรายชื่อผู้เข้ารับปริญญาบัตร โดยแบ่งเป็นแถวด้านซ้ายและด้านขวา เมื่อบัณฑิตทุกท่านนั่งประจำที่ในห้องพิธีเรียบร้อยแล้ว ด้านนอกห้องพิธีจะมีกรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณบดี ผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณาจารย์ รอต้อนรับประธานในพิธี การจัดขบวนพิธีเข้าสู่หอประชุมประกอบด้วย ผู้เชิญคทามหาวิทยาลัย ประธานในพิธี กรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณบดี ผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณาจารย์ ข้อที่ 2 การแสดงความเคารพเมื่อประธานเข้าสู่ห้องพิธี เมื่อเพลงมหาฤกษ์ดังขึ้น ขบวนพิธีจะเริ่มเข้าสู่ห้องพิธี ให้บัณฑิตยืนขึ้น และอยู่ในอาการสงบ ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทำความเคารพธงชาติ และทำความเคารพพระฉายาลักษณ์ เมื่อประธานนั่งประจำที่เรียบร้อยแล้ว ให้บัณฑิตทุกท่านนั่งลงโดยไม่ต้องโค้งคำนับ เมื่อประธานออกจากห้องพิธี เมื่อผู้เชิญคทามหาวิทยาลัย ประธานในพิธี กรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณบดี ผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณาจารย์ เดินลงจากเวที ให้บัณฑิตยืนขึ้น ถือปริญญาบัตรแนบตัวด้วยมือขวาและอยู่ในอาการสงบ